สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox แบบ Bathroom Attack นะครับ ผมท็อปสดแห่ง Channel จี ทู เกียนก็จะพามาทัวร์ map นี้นะครับ map นี้มีกิจกรรมแจก Titan Clockman เวอร์ชั่นหัวมังกรนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ปลดล็อกแล้วนะครบแล้วนะครับ นี่กดเรียกร้องมาครับ จะได้ตัวนี้แบบถาวรเลยนะครับ ใครที่ ยังไม่ได้ตัวนี้นะครับ ให้รีบมาทำนะครับ ก่อนที่จะหมดเวลานะครับ เพราะว่า มันใช้เวลาทำจริงๆนี่ไม่นานนะครับ การ login ครบ เจ็ด วันของใน map นี้มันไม่ถึงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แบบ cooldown ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่จะต้องมาแลกนะครับ คือ อย่างเก่งอะครับ มันไม่เกิน สิบสอง ชั่วโมงครับ ต่อครั้งก็เราให้นับถอยหลังแล้วก็แบบ จำเวลานะครับ ที่จะแบบ cooldown เหลือกี่ชั่วโมงเหลือกี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยแล้วเราก็ login เข้ามา ทำการเช็คเอานะครับแป๊บเดียวครับ ไม่เกิน สามสี่ วันครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับเห็นไหมครับเท่ไหมครับโอ้โห ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำเลยถ้าใครเล่นแบบนี้นะครับ แล้วไม่ได้มาเล่นนานครับ ให้เอามาทำเก็บไว้นะครับ เพราะว่า มันเป็นตัวที่แบบเราได้ถาวรนะครับนี่ครับ ครั้งที่แล้วคือแจก Titan Titan Drillman สองจุดศูนย์ สีแดงแรงฤทธิ์สุดเท่นะครับ กิจนี้ก็มาแจก Titan Clockman สุดเท่เวอร์ชั่น หัวมังกรนะครับนี่ครับก็ ให้มาทำนะครับ รับรอง เก็บไว้ดีกว่าครับ เพราะว่ามันถือว่าได้ฟรีนะเพียงแค่เราแค่มาขยันเล่นกิจกรรมแค่นะครับ แล้วก็ ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ เล่นแป๊บเดียวเองครับนี่ครับนี่เห็นไหมฮะผมได้สองตัวแล้วนะครับ ไอ้ Titan Drillman ก็ เอาอันนี้ไปก่อนนะครับไอ้ map Toilet Tower Defense ไม่ได้ มาเอาแบบนี้ไปก่อนครับ สวยเหมือนกันครับนี่ นะครับ จากนั้นนะครับพอแบบ ด้วยที่ว่าผมเข้ามาเช็คเอา quest กิจกรรมใช่ไหมครับ ผมก็จะทำการ ไปเล่นโหมด story mode ครับ แล้วคราวนี้ผมก็เข้าๆออกๆครับ มาเจอห้องเซิร์ฟเวอร์นี้ครับ อยู่ที่คลื่นสิบสี่นะครับ ผมก็รีบเข้าไปเล่นเลยครับ นี่ครับ ก็มาดู skill กันครับว่า Titan Clockman เวอร์ชันหัวมังกรนั้นมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยครับ Q หยุดเวลานะครับ skill สองก็คือปล่อยพลังมังกรนะครับ เป็นแบบแนวตรงครับปล่อยแบบพุ่งไปข้างหน้านะครับนี่ครับ cooldown แป๊บเดียวเองครับโอ้โหดูครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แล้วก็แบบ skill แรกก็กด Q ก็หยุดเวลาครับแค่นี้นะครับ ถือว่า ขี้โกงในระดับหนึ่งนะครับ หยุดให้แบบ มอนแก๊ง Toilet ไม่สามารถตีเราได้ครับ แต่ตอนนี้ผมก็ดันไปเก็บ เขาเรียกล่ะ เป็น unit ไม่ใช่ unit พูดผิดนะครับ เป็นแบบ item แปลงร่างเป็น Titan Speakerman นะครับสามมันจะอยู่หนึ่งนาทีนะครับ ถ้าใครเพิ่งมาเล่นแบบนี้นะครับ เวลาเราตีมอนแก๊ง Toilet ไปเรื่อยๆครับ บางทีอ่ะมันจะสุ่ม drop item แปลงร่างเป็นทั้ง Titan Speakerman Titan Cameraman แล้วก็ Titan ที วี Man ครับ Titan Cameraman เนี่ยจะมีเวอร์ชั่นไอเขาเรียกว่าอะไรอะเวอร์ชันอัปเกรดนะครับ สุ่มมาด้วยนะครับ แปลงร่าง หนึ่ง นาทีนะครับ แล้วก็ Titan Speakerman เวอร์ชัน Titan ที วี Man ให้พลังครับ ไอตัวที่เท่ๆที่แบบออร่าสีแดงครับที่แบบยิงแบบรัวๆนั่นแหละครับ ก็จะได้สุ่มมาได้เหมือนกันนะครับ drop จากมอนนะครับ ถ้าเราเก็บแล้วเนี่ย เราจะแปลงร่างเป็นตัวนั้น เป็นเวลาหนึ่งนาทีนะครับอ่านี่ครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย ถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ระบบเกมตอนนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับนี่ skill ก็หยุดเวลานะครับ อันที่สองก็ปล่อยคลื่นพลังนะครับ กด E นะครับนี่ครับ ถือว่า โอ พี นะครับผมว่า คือสมมุติถ้าเราเล่นกับเพื่อนใช่ไหมครับ แล้วแบบเราลงผ่านสักโหมดยากเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาตันที่เท่าไหร่นะ ไม่รู้เจ็ดสิบหรือเปล่านะครับ ถ้าเราไม่ผ่านนะ นัดกับเพื่อนว่า นาย นายเอา Titan Clockman เวอร์ชันไหนก็ได้ มานะครับ แล้วก็สลับกับตัว damage ก็ได้หรือ หรือเอา Titan Clockman มาอีกสัก สองสาม ตัวนะครับ ถ้าแบบเป็นเพื่อนกันนะครับ แบบสร้างห้องนะครับ ก็ให้ทำการกดสลับหยุดเวลานะครับ แค่นี้มันก็จะเล่นผ่านได้ง่ายแล้วครับผมว่านะ อันนี้ผมไม่ได้ลองนะ แต่ผมพอเดาได้นะครับ แบบถ้าใครอยากเล่นโหมดยากแล้วแบบว่าไม่ต้องแบบซีเรียสมากนะครับ ก็แบบกดหยุดเวลาแบบสลับกันเรื่อยๆนะครับ เพียงแค่นี้แก๊ง Toilet ก็จะผ่านง่ายๆนะครับ ผมว่านะ นี่ครับนี่อันนี้เป็นโหมดสตรีเอ้ย story mode ครับ เพราะว่าผมได้แบบที่จะทำ quest ประจำวันนะครับ เพื่อที่จะเอาหัวมังกรอย่างน้อย หนึ่ง เค ต่อวันนะครับ ก็คือเราจะต้องผ่านโหมด Story Mode ครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครอยากเอาเพิ่มอีก ก็ต้องทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลักการง่ายๆขอทวนอีกทีนะครับ ถ้าใครอยากผ่านไวๆนะครับ รีบจะไปเล่นแบบอื่นนะครับ ผมแนะนำอย่างที่เคยบอกนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเราให้รีเซิร์ฟเวอร์หรือรีห้องนะครับ แล้วก็แบบเข้าๆออกนะครับ ให้มันไปสุ่มเจอห้องที่ผ่านโหมด Story Mode หรือโหมดเนื้อเรื่องนี่เอง ให้เขาอยู่คลื่นระดับสักเจอห้องที่สักประมาณสัก สิบห้า ขึ้นกำลังดีครับ ถ้าเจอ ยี่สิบเอ็ด ถือว่าดีเลยครับ ก็รีบเข้ามาเล่นเลยครับ แล้วเราก็จะผ่านไวนะครับ แค่นี้เองครับ เราก็ทำให้เราเก็บ quest ได้ไวแล้วครับ นี่ ซึ่งผมอะทำมาตั้งแต่ Titan Drillman นะครับ ตอนที่กลับมาเล่นแบบนี้ครับ ก็ทำให้ผมแบบ เก็บแต้มแล้วก็ปลดล็อกได้ทันเวลาพอดีนะครับ โอ้โห ตอนนั้นเกือบเกือบไม่ทันครับ แล้วก็แบบแล้วผมก็สลับไปเล่นโหมดยากด้วยนะครับ ใครที่แบบรีบๆนะครับ สายรีบนะครับ ให้ไปเล่นโหมดยากด้วยนะครับ แล้วเราก็ ต้องแบบ ดูผู้เล่นหน่อยครับว่าแบบเขาแบบไหวกันไหมครับ ถ้าเราไหวนะครับใช่ไหมครับ เราก็เข้าไปเล่นเลยครับ แล้วเราก็ไปเก็บครับ ถ้าใครมี Titan Drillman นะครับ ก็ผมแนะนำให้ใช้ Titan Drillman นะเพื่อจะได้มุดดินไป ไปเก็บเอาไวๆนะครับ คือซ้ายขวามุดไปอยู่นั่นแหละครับ คือไอ้โหมดยากอะมันจะ drop drop พวกหัวมังกรหรือ item กิจกรรมนี่ คือเยอะมากนะครับ ก็คือ ครั้งละหรือตัวละสิบนะครับ ประมาณนะครับ น้อยมากที่จะโผล่มาทีละหนึ่งหรือทีละสามสี่ห้านะครับ ส่วนมากคือยี่สิบนะครับ มันก็จะทำให้เราแบบ ได้ไวด้วยครับนี่ครับ นี่ครับ ก็สรุปอีกทีนะครับ skill ของ Titan Clockman เวอร์ชั่นหัวมังกรนะครับ หรือ map นี้มันจะเรียกว่ายังไงนะ Dragon Titan Clockman นะครับ ก็คือ skill หนึ่งเลยครับ หยุดเวลาแน่นอนครับ ทุกคนน่าจะรู้กันสองก็คือ skill ปล่อยพลังมังกรเหมือน missile หัวมังกรครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ มันจะปล่อยหน้าหลังนะครับ แบบปล่อยเรื่อยๆครับ แล้วก็แบบ cooldown แป๊บเดียวครับนี่ครับ แบบนี้ครับ อืม นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นเห็น cooldown ไหม นี่ครับ นี่ โอ้ เฮ้ยบางทีมันก็ไม่ออกหลังไงบางทีแสดงว่าน่าจะขึ้นอยู่กับเราเล็งนะครับ น่าจะไปข้างหน้าครับ แล้วทีเด็ดของตัวนี้นะครับ ก็คือการหยุดเวลาเนี่ยครับ ถ้าเราเล่นกับเพื่อน เราก็ นัดกันได้นะครับ ก็คือเอาตัวหยุดเวลามาสัก Titan Clockman เนี่ย สี่ห้าตัวครับ ห้องหนึ่งเนี่ยไม่รู้จุได้กี่คนครับ ผมก็ไม่เคยลง แบบ กับเพื่อนแบบเต็มห้องสักทีนะครับ เดี๋ยวต้องขอไปดูก่อนนะครับ แล้วจะมาบอกทีหลังนะครับ ก็เพียงแค่เราก็สลับกันหยุดเวลานะครับ นี่เห็นไหมโอ้อันนี้ Titan Clockman เวอร์ชันแรกใช่ไหมผมแลกไม่ทันครับเสียดายนะครับ ไม่งั้น ผมเก็บทั้ง Titan Drillman แล้วก็ Titan Clockman เนี่ยตัวอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็มีตัวอะไรอีกนะ ดิวร่างแรกใช่ไหมตัวเหลืองๆอ่ะตัวน้อยๆอ่ะมันก็ไม่น้อยครับกลางๆครับน่าจะเก็บไม่หมดครับผม แล้วก็มีตัวน้อยอีกขาวๆใช่ไหม เสียดายเหมือนกันนะครับเพิ่งกลับมาเล่นไม่รู้ว่าแบบนี้แจกอย่างอลังการนะครับ แจกเยอะ เพียงแค่เราต้องขยันเล่นนะครับ เสียดายเหมือนกันครับ <laughs> นี่พอ wave ยี่สิบเอ็ดนะครับผมก็จะกดนิวเคลียร์แบบรัวๆนะครับ แต่ damage นี่ก็ไม่ช่วยลดบอสได้เยอะเลยนี่ครับมันจะ cooldown สามวินาทีนะครับ นิวเคลียร์เนี่ยผมได้จาก quest ประจำวันนะครับมันจะให้มาเยอะมากครับ แล้วก็แบบ เปิดเปิดได้มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนี่ cooldown สามวินาทีนะครับ แล้วมันก็ เลือด เลือดบอสน่าจะเยอะนะครับผมปล่อยนิวเคลียร์ทีเนี่ย มันลดน้อยอ่ะ <laughs> เออ นี่ครับ นี่ครับหยุดเวลาแล้วก็ปล่อย ปล่อยเหมือน missile หัวมังกรนะแบบเข้า น่าจะตามที่เราเล็งไปนะครับ นิวเคลียร์ผมก็กดเรื่อยๆครับเนื่องจากมีเยอะเหลือเกินนี่ครับก็ผ่านเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ quest ประจำวันได้หัวมังกรมา หนึ่ง เค นะครับ สิ่งที่ผมจะต้องทำต่อไปก็คือ เก็บไอ้เพชรอยู่ข้างล่างนะเพื่อเอาไปอัปเกรดนะครับเอาหัวมังกรเนี่ยไปแลกเพชรแล้วเพชรไปอัปเกรด ตัวละครไม่ใช่ตัวละครนี่ ไอเทมแปลงร่างเรานะครับเพื่อให้ตัวเอ้ยเพื่อให้ไอเทมหรือที่เราจะสวมบทบาทเนี่ย status เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อที่จะได้เก่งขึ้นนะครับนี่ ซึ่งผมก็จะต้องทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะตันนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ map Bathroom Attack นะครับ ถ้าใคร อยากได้ตัวสุดเท่อย่างนี้ก็เข้ามาทำเลยนะครับมันไม่นานนะครับแนะนำเลยครับให้มาทำนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับถ้าสนุกและชอบใจอย่าลืมกด subscribe กดถูกใจและกดกระดิ่งด้วยนะครับ